สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ห้องรับรองนะครับ ส่งมอบรถลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าเอ่อได้ซื้อรถ Stormtrak กับผมนะครับ หลายท่านอาจจะได้เห็นคลิปไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าเจอกอล์ฟจากช่องทางไหนนะครับทำไมถึงเลือกซื้อกับเราแล้วกอล์ฟบริการเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นครอบครัวของลูกค้านะครับสวัสดีครับนี่ครับ อยากจะสอบถามหน่อยอ่ะพี่เป็นคนแปลให้ก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ครับอ่ะอันนี้ไม่ครับ
ค่ะ
You translate.
อ่ะโอเค
อืม
ได้เลยครับ เต็มที่
How you met him?
How I met him?
อือฮึ
Ah, saw the video from uh, Golf on YouTube and start following him.
อือฮึ
And oh, very complete, very explain everything very good. That's why I start following and want to go here to,
อือฮึ
to buy the car.
อือฮึ
Hmm? Have a good feeling
อือฮึ
for the garage and everything. Really good. Service, really good. So happy.
ครับ
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือประทับใจในในหลายๆอย่างการบริการค่ะแล้วก็เอ่ออัปเดตตลอดเวลาส่งวิดีโออัปเดตว่าเอ่อตอนนี้ติดอุปกรณ์ไปถึงไหนแล้วค่ะแล้วก็อธิบายทุกอย่างชัดเจนจ้ะอือฮึ What more?
No, the whole process from, from start buying the car, still in Holland. Send a message, wanna buy the car, wanna have the extra on the car, everything.
อือฮึ
Golf send me the update for the car,
อือฮึ
evolving for how far they come
อือฮึ อือฮึ
until now, to pick up the car, and very happy, very happy to buy the car here. And I think really good garage and good person.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
Mm.
ก็คือประทับใจในหลายๆอย่างในตัวของน้องก๊อฟด้วยจ้ะอือฮึ
ครับ ได้ครับขอบขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้โอกาส เพราะว่าคือพี่เขาทักมาตอนแรกเลยใช่ปะครับ
จ้ะ
ทักมาว่าจะซื้อรถ
อือฮึ
แล้วก็อ่ะมีอุปกรณ์ที่ต้องการมา แล้วก็ตอนแรกบอกผมว่าน่าจะกลับเดือนหน้าใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็กลับก่อน
ใช่
อ่ะตอนแรกไม่ได้คุยกับพี่เลย <laughs> อันนี้อันนี้พี่พี่
ใช่ ใช่พี่แบบตอนท้ายๆแล้วอืมอือฮึ
พี่มาท้ายเลยใช่ป่ะครับแล้วก็คืออ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าเราก็ประสานงานกันมาเนาะแล้วก็
จ้ะ
โชคดีที่ที่ที่พวกพี่ไว้วางใจก๊อฟนะครับ
ก็เปรียบเทียบกับอีกที่หนึ่งด้วยแหละอืม
จ้ะ
ก็ก็สุดท้ายก็คือต้องช่วยเขาตัดสินใจว่าจะเลือกจะเลือกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็สุดท้ายก็เลือกน้องก๊อฟนี่แหละก็คือก็เหมือนที่บอกหลายๆอย่างในเรื่องของการเอ่อให้ข้อมูลชัดเจนแล้วก็เอ่อทันทันเวลาจ้ะก็คือเวลาน้อยมาก
ใช่
short time อืม
<laughs>
เวลาให้เวลาน้องก๊อฟน้อยมากแต่ว่าสามารถเตรียมทุกอย่างแบบสมบูรณ์จ้ะ
ได้ครับ
ตรงเวลาอือฮึ
ได้ครับ ขอบคุณนะคร
ครั
บ ขอบัคุณนะครับ
บ
ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษปกติไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ลูกค้านะครับ
<chuckles>
แต่ว่าเหมือนตัวก๊อฟอ่ะก๊อฟอยากให้ฟังจากลูกค้าแล้วผมเชื่อได้ว่าบางทีอะครับ ลูกค้าที่ผมคุยอะครับเป็นชาวต่างชาติ อย่างนั้นมันไม่ต้องมีคำว่าต้องมานั่งเตรียม ไม่ต้องมานั่งเตรียมพร้อมที่จะมาคุยอะไรอย่างวันนี้มาปุ๊บก็ขอกันตรงนี้ ไม่มีทั้งคำตอบ ไม่มีทั้งคำถามอะไรที่เตรียมมา ผมอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูแบบเรียวๆจริงๆนะครับ ว่าอันนี้คือเป็นความรู้สึกลูกค้าจริงๆ และเป็นการบริการของก๊อฟจริงๆนะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากติดตามผลงานก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิปนี้ลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ